คุณรู้จักเจ้าตัวนี้ไหมคะ นี่คือเสี่ยวเปา ลาบราดอร์ที่ไม่มีวันกลับบ้านมือเปล่า แต่กลับมาพร้อมของที่ทั้งหมู่บ้านต้องสะเทือน เห็นฟักทองก็หิ้วมา เห็นมันเทศเพื่อนบ้านก็แอบเอากลับมาให้เจ้านายซะงั้น โปรตีนก็ห้ามขาด เป็ดบ้าง ไก่บ้าง ปลาบ้าง เรียกว่าสารอาหารครบทุกหมู่เลยทีเดียว อยากได้ฟืนไว้ก่อไฟไหม ไม่ต้องบอก เสี่ยวเปาอาสาลากกองฟืนใหญ่กว่าตัวเองกลับมาให้ โอ้ย สารพัดที่เสี่ยวเปาจะคาบมาให้เจ้าของ แต่ที่แปลกคือ เพื่อนบ้านไม่เคยโกรธเลยนะ เพราะบางทีเสี่ยวเปาก็ช่วยเหลือพวกเขาเหมือนกัน ถือว่าโจรน่ารักของหมู่บ้าน ถึงจะได้ฉายาว่าหัวขโมยประจำชุมชน แต่ความฉลาดและน่ารักเกินร้อยทำให้ทุกคนเอ็นดูสุดๆ นี่แหละ เสี่ยวเปา เจ้าหัวขโมยที่ทุกคนในหมู่บ้านโกรธไม่ลง แล้วคุณล่ะ จะโกรธหรือจะรักเจ้าตัวนี้